สวัสดีค่ะ คลิปนี้สาววายจะพาทุกคนมาเม้าท์มอยและวิเคราะห์พัฒนาการของพี่หลิงน้องออมในการเล่นฉากเลิฟซีนกันค่ะ เมื่อป้าแจ๋วออกมาอัปเดตการถ่ายทำวาดฝันวันวิวาห์ให้สาวกหลิงออมได้ทราบ โดยป้าแจ๋วบอกว่า วาดฝันวันวิวาห์ทดลองถ่ายฉากกิ๊กกิ้วหวิววาบ น้องออมขี้เขินขี้ขำมาก ฮ่าฮ่าไม่น่าเชื่อ น้องตลกจริงไรจริง น้องหลิงโปรมากชะนีน้อยทั้งสองเล่นฉากง่ายๆนี้ผ่านไปได้ด้วยดี แต่ป้าแก่ผู้กำกับเขินเอง ฮ่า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 ตายตายวายกรี๊ดนี่ขนาดผู้กำกับยังบอกพี่หลิงโปรมาก คือนึกภาพตอนใจซ่อนรักในเบื้องหลังเล่นเลิฟซีนกันคือยังดูเก๊ๆกังๆทั้งคู่ น้องออมตอนนั้นอะดูไม่ค่อยเขินเท่าไหร่ พี่หลิงตอนนั้นดูเคอะเขินมากอยู่ ทำไมทุกวันนี้กลับกันเป็นน้องออมเขินแฟดแต่พี่หลิงโปรสุดอะแล้วที่ว่าน้องออมขี้เขินขี้ขำมาก น้องหลิงโปรมาก ฉันนึกถึงซีนเนี้ยซีนป้อนยาในตำนานเพียงเธอ คือพี่หลิงรุกน้องหนักจนน้องออมเขินเลยแกล้งขำร้องไก่อ๊อกกลบเกลื่อน แต่สาววายขอพูดถึงเรื่องเขินของซอออม สาววายเข้าใจนะ เรื่องแรกที่ไม่เขินอาจจะมองว่ามันคืองานแสดง แต่พอมาเรื่อง2เรื่อง3นี่ความรู้สึกเหมือนมันตีกันเปล่า แบบแพ้เสียงในห้วงงี้ คิดว่าจูบกันกับคนรักให้คนที่ไม่สนิทเห็น ชีเลยเขินเลยส่งเสียงร้องไก่โอ๊กหัวเราะกลบเกลื่อนความรู้สึกไป ส่วนตาหลิงนี่สาววายภูมิใจในตัวหนูมากนะ เอาจริงนะ ถ้าพูดถึงพัฒนาการเลิฟซีนของตาหลิง ฟ้าลดาตาหลิงโทรปรึกษาพ่อ พี่ตะวันตาหลิงเริ่มบุกหนัก พี่รันตาหลิงโปรมาก แล้วถ้ามีเรื่อง4ตาหลิงโปรแม็กซ์ไหมอะฮ่าฮ่า